สิได้ประหยัดเนื้อกับเขาวแล้วเสียเปียกเฮาบ่
ครับ
มือสังหารมาเนี่ย
พูดมาทหาร
บ่ <laughs> มือสังหารเดี๋ยวง่ายบ่ตีหนึ่งเฮาเนี่ย
ย่างเป็นหนังมันออกก่อน
เดี๋ยว เที่ยงคืนตรงแล้ว
เที่ยงคืนแล้วนี่
หีดเอาไข่หลังไหมนี่ไข่หลัง หีดเอาไข่หลังไหม
เดี๋ยว
เด้อเด้อ
ใช่ล่ะ
โอ้ตัวคน
ที่ตกเลยบ่
ตกแล้วตกแล้ว
ดึงมาทางนี้ละดึงมาทางนี้เลยมันตกนี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้นะครับเนาะ ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มพี่น้อง 5 ทุ่ม 21 นาทีเนาะ เสียจอนโทรมาครับผม บอกว่า งัวเสียต้นฟาร์มงัวข้างล่างเนาะว่างัวขุนตายว่าซั่น นี่ผมพากันไปปาดเนื้อเนาะ ไปปาดเนื้อซอยกันสิได้แบ่งเนื้อมากินกันนะครับ ไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นงัวแบบใดงัวตัวใหญ่บ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการปาดเนื้อ นำกันครับ ถ้างัวมันตายเราก็สิได้แบ่งเนื้อมากินกันครับเดี๋ยวไปดูกันอยู่ฟาร์มงัวเสียต้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอ้พี่น้องมืดเด้อพี่นี่ โอ้ปั่นจักรยานไปเนาะ ว่าฟาร์มงัวเสียต้น ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เป็นจังไดกัน
สวีดัส
มาเก็บภาพบรรยากาศปาดงัวเนี่ยปาดคือตัวใหญ่แต่ ปาดปาดปาดโถ ยังไงเป็นจังไดเสียต้นคือเป็นแนวนี้ ล็อกคอบ่ มันจังไดคือได้
โอ้มันหาวน้ำหี
โอ้พริกฟ้าพริกบ่ มันจังได
คอยนี่แล้วค่าพริก
โอ้พี่น้องเอ้ยมานี่เนาะ ปาดงัวทำกันครับผม
เด้อ เจ็ดซอยจอยครับปาดเอาด้วยนี่
น้องเสือต้น มันตายเองหรือว่าได้ข่าว
ตาย
ตาย
นึงน่ะนะ
โอ้ อ๋อพี่น้องเดี๋ยว ปาดเนื้อกินน้ำกันครับผม
ต้นว่า เป็นอย่างเดียว
มาเฮ็ดหยังจับซอยเฮ็ดจังได๋ ฮะ บ่มีแม่น้ำได้มีพวกเขากันนี่ทุกคน นี่จังได๋ ฮะ
ไม่เอาตัวเนื้อมือต้องแบ่งกัน
เนี่ย แม่เอา
แม่นเอาตัวเนื้อเอา
เหนืองามเลยเนาะ
มือต้องแบ่งกัน
เป็นยังไงใช้โรเล่ก็ได้ไต่
เออคือเสียบพลาดแล้ว เดี๋ยวก็ตายสิขายแล้วเราเลย เดี๋ยวง่ายมาตีหนึ่งเท่านี้
ยางเป็นหนังมันออกก่อน
เดี๋ยว เที่ยงคืนตรงแล้ว
เที่ยงคืนแล้วนี่
โอ้ไป
เที่ยงคืนเลยอายมากก็เที่ยงคืนน่ะ
ตัวอะไรต่อ
ดึงแห้งสิเปียกมันจะไหนดึงแห้งละ มีพวกเขาอ่ะ บ่มี ทุกคนบ่คงบ่ขีดรู้
อย่าหินกับมีเลย
เฮ้ย
นี่
เออ
หินใหม่ดิ
นี่ก็มีแต่เขาพี่น้อย
เสื้อเขาเขา ตาทอดเราบอกครับ
ยังวะ
เมียเสียลิ้นเลยนี่
ปากขามาปากขามา
เอาขาสิพง
เดี๋ยว
มันได้
ใส่เอาอยู่บ่
พริกบ่เนี่ย
เอาเนาะ
มันเต็มมาเลยมันปาดไปเลย
เวลามันหน่อยบ่
ล้างหน่อย
อืม
แล้วก็เนื้อครับเครื่องในกับพอกับตับกับอันนี้ก็พอ
อืม บ่สอดป่ะ
สด
อืม
เอากด ดึง ท่านลองไง
พริกสี่บ่
เปลี่ยน ที่ปล่อยเชือกมันละ
ยกพอให้แต่ว่าเฮา กิ้วหนังนี่แล้วก็ พาท้องก็จวกตัว
ดีเจ้าของก็บ่อยู่ เบิ่งกล่องซะละ
เอาได้จ้างบ่ฮู้บ่
ฮะ
ก็โทรไปบอกกันนะ
โอ้ยเรามาทีหนึ่ง
แม่นบ่
เราไปนอนเหรอ
มาเอาใต้แล้ว เพื่อนเนาะ
เนี่ย เอามารถนะ เนี่ย อยู่ ว่าสิเปียกเดี๋ยว
อยู่ครับ โอ้เป็นเรื่องขาด
มาแม่รถ
อยู่แล้วไอ้
เอานี่อยู่บ่นี่เขาว่าอยู่ก็อยู่นี่เอาจะต้นขับรถมาเขาแล้ว นี่ล่ะ
อยู่ป่ะนะ
คิดว่าอยู่
โอ้ผมคิดว่าอยู่
เอาสิเปียกมัด นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกลางคืนตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับงัวก็ เราจะได้ปาดเนื้อมาแบ่งกันนะครับ หัวลูกพี่ใหญ่เฮา
ว่าจังไดจ๊ะ
มื้อนี้ก็เพื่อประหยัดค่าตลาด
โอ้
การประหยัดค่าตลาดได้อยู่
ยายครับ
มาสองขาเรามาขาเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยว
มาสองขาดิ
หันไปไหนหันรอบไปถูกไหม
ทำไมเนี่ยสองขาเหรอ
ขาเดียวก็พอมั้ง
เออหันไปหันไป หันไป ไปหันไป
มันไม่ถึงมั้ง
ไป
ขาเดียวก็พอแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเนาะ
เดินหน้าไม่อีกเดินหน้าไม่อีก
เนี่ยครับผม โอ้งัวตัวใหญ่เลยงัวเนาะ
ตับลง ตับลงตับลง ตับลง ตับลงอีกตับลงอีก ตับลงอีกพอ
สองขาบ่ จด สองขาบ่
ขาเดียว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  เอาลงอีกว่าเสีย
ผมไปยังมันโลดมันยกขึ้นโลด โอ้ยงัว ที่ได้ประหยัดเนื้อกับเขาแล้วเสียเปียกเขาบ่
ครับ
มือสังหารมาเนี่ย
พูดเมื่อทหาร
บ่ <laughs> มือสังหาร
ลุกมือครับลุกมือ
ปานอีกก็ยังไอ้ปานอันนี้บุญร่วมบุญบ่ เฮ็ดไอ้บุญมื้ออื่นนะขางัวไว้
บุญบาทครับร่วมบาท
แต่งงานไอ้ เสียเช่าบ่
พี่เจ้าแต่งแล้ว
<laughs> ขางัวแต่งงานเสียเช่า
แต่งคนที่สองนะ
แต่งสาวยิวเหรอ หรือสาวอาหรับ อ๋อครับผม ยกไปเลยเฮียจอนยกไปเลย
พอแล้วพ่อ
ขึ้นอีกขึ้นอีก
โอ้ยบ่เอาหยังฟูจักหน่อยเนาะเสียเอ้ย เอาถุงเสีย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 
จักก็จะปวดหลังอยู่เด้ ฉันว่าจะไม่อาบน้ำแล้วนะ
มาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง
เนี่ย
เสียเช่าแต่งงาน
แบกเลยมาเนี่ย
เสียเลยแล้ว
โอ้โหมันใจว่าคุณ ให้ลอกสันซะเอ้า
เดี๋ยวมัน เขาเลย
คือลอกที่หลังบ่สัน
โอ้ มาไอ้มาไข่สาตัวนี้
เอาอยู่พง
ฮะ
ลอกอันนี้ได้อยู่บ่
ใจ
สันมันนี่
ไหน จัดเลย
เบิ่งหัวหน้าใหญ่เพิ่นจัดการเฮ็ดได้บัดนี้ แต่หนังบ่
เอามันออกสักหน่อย จัดไป
ปาดเลย
เดี๋ยวไอ้ที่แบงค์
ตกพูดพี่น้องเอ้ยตกพูด
ใช่ไหม พี่กองเพื่อนบอก มันพี่กองเหมือนกันไหม
บรรยากาศตกพูด
ใช่นี่ไง
ลืมแน่พี่น้องเอ้ย
ทำอะไรไม่ได้นะ
เออ ยังไม่มาเลย
แต่ทำไมอยู่โอ้มื้อนี้เอาบุญแอวเด้อพี่น้อง บุญแอวเสียเศร้า ถามเมียอยู่บ้านเอาเมียใหม่เอาเมียยิ้วเพิ่นว่า
อืม
เอาเมียยิ้ว เนี่ยเอาเมียเลี้ยงเป็ดนำกันนี่แหละครับ แต่ให้แต่เช้า
ใช่แล้ว ต้องมีเมียไว้สองที่เขาไม่มีที่อยู่
เยอะ มี
เออ
ไอ้หาเงินช่วยกันตัว
ไม่เคยว่าเหงา
อย่าไม่ใกล้แบบว่านั่นพูดว่า
บุญแอวบุญแอวปาดเนื้อซอยกัน โอ้สีพุ่งให้เพีย
สอง
สองสี่สองสี่พอดีเลย
มาที่นี่เนื้อเบิดเลยบ่
ขาหนึ่ง
เหลือขา
เลยค้าง
เจ้
นี่แหละพี่น้องแบ่งกันกิน จังไหนเนาะมันตายแล้วตายก็แบ่งนายจ้างก็ใจดีเนาะให้ลูกน้องกินคือเอา
นี่คือเจ้าเด้
กันอิสราเอล700ได้จะบอกให้นะ
2,000ปุ่นโทรไป
ฮะ
หาแขกแล้วก่อนนี่มานี่
ว่าเบา
มันบ่มีรถ <laughs> มันที่
มันดึกดื่น 2,000ก็พอซื้อ งัวขุนบ่แม่นงัวนุ่มบ่แม่นงัวไอ้เฮาเนาะมันเป็นงัวตัวผู้เนาะ
เดี๋ยวข่อยมาซื้อดอก
มีแต่เนื้อเนี่ย
เดี๋ยวแล้วข่อยนอน อีกพี่ซื้อได้ข่อยจะมา
เออ เนี่ยนะเจ้าน่ะ ประหยัดได้เติบประหยัดได้ ภูเขาน้ำเฮา
เฮ้ยแต่แม่นยังมันเว้นนี่เอาอยู่
มันงาม
2,000ก็ได้
กันไปซื้อน้ำไอ้พวกกันด้วยพวกคล้ายๆกันได้ขายเบิดเนาะ
ไอ้ต้นเนาะ
เนี่ย
มันมืนหมดแล้วนะ
มีคนเอามาบ่เอาข่อยเอาเด้ เอาแบ่งกัน
ไปออมไปออมไปออม
เอาไปเลย
ไม่ต้องแบ่งหรอกไปออมเลย
จะได้ยุคาบนึง
อันนี้ หนังท้องมันนี่
แบ่งกันมันพอกระเทินกัน
เอาใส่ถุงเลย
ไม่แต่น้อย
เอา
นี่อันนี้เส้นนั้นเลยพี่
ครับออมใจบักซี่โหสุดยอดเลยท่าน
ลุกขึ้น
มื่นได้เฮากินข้าวแรง
ไปเอาลงสักหน่อยกันนะ
เออนั่นล่ะ
ไอ้ต้นไปเอาลงไหมเปิดสวิตช์ กดลงมันจะลงไหนวะ
เนี่ย
มั่มบ่
เดี๋ยวพี่น้อง พูดแล้วพี่น้อง
เอาไอ้ต้น
แม่ใครหลัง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 
ปาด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 เอา นี่ออมมั่มมือ
หีดเอาใครหลังไหมนี่ใครหลัง หีดเอาใครหลังไหม
จอน
เด้อเด้อ
ใช่ล่ะ
โอ้ตัวคน
ที่ตกเลยบ่
ตัวละ
ดึงมาทางนี้แล้วดึงมาทางนี้แล้วมันตรงนี่
งวยบุ้ม
อึ๊บ
มันคือแห้งป่าแห้งสูงไปหนาด้วยนี่
เมนู
ไม่เห็นหุ่งติ
ขออ่างเพื่อนขออ่างเพื่อน
เปียก
อยู่โรงเย็นอยู่ เดี๋ยวกำลังซ่อมอยู่
เออขาดน้อง
มาน้องยางมา
น้องเลย เทคนิคใหม่เลย
ขาฉัน
ขาสั่นเด้
เติ้ล
เอา
นี่เหรอพี่มงเอาเพราะที่เป็นก้อนนี้เหรอ
จ้า
ไปเชียงไว้
เฮีย
ถือเรียกแล้วมึงกันเสียงว่าท่านแล้วอยู่ มึงเถียงบ่ดีเดี๋ยวเขาก็รักของมึง
แต่โฆษณาจิ้งจอกจมูกไหวนะมึง
เฮีย ไป เชียงไว้ห่อไว้เด้อ
นี่ก็เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตของแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลนะครับผมเนาะ มื้อนี้กบน้อยก็ได้มาทำการปาดงัวชำแหละงัวครับผมอยู่บ้านพี่ต้นนะครับเนาะ งัวคุณพี่ต้นก็มันติดสัดนะพี่น้องกระโดดข้ามคอกไป ขัดกับเหล็กวิธีใดบ่ฮู้เนาะ กลางค่ำกลางคืนกลางดึกเนี่ยครับเฮ็ดให้งัวตายนะครับผม นายจ้างก็ให้พี่น้องแรงงานไทยเฮามาชำแหละ แบ่งเนื้อปันพูดกันไว้แต่กินกันนะครับผม ก็ได้ถือว่าเป็นการประหยัดได้หลายร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ประหยัดค่ากับข้าวการจ่ายตลาดของแรงงานไทยเฮานี่ล่ะ ก็มีเนื้อเก็บไว้ได้กินไว้เป็นเดือน2เดือนแล้วพี่น้องก็ถือว่าเป็นประหยัดอีกทางหนึ่งนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผมจากไหนก็ขอให้ตามคลิปต่อๆไปครับผมวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม